สวัสดีค่ะ ที่แปลงนี้สามสิบสี่ไร่นะคะ หน้ากว้างยาวหนึ่งร้อยเมตรค่ะ อันนี้คือที่นะคะสูงกว่าถนนค่ะ อันนี้เป็นเส้นด้านข้างนะคะ เส้นด้านข้าง ค่ะ ยาวไป ข้างในนี่ก็ จะมีไม้พยุงด้วยนะคะ มีไม้พยุง แล้วก็ต้นสักไม้ใหญ่ๆเยอะค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเนี่ยนะคะเห็นไหมคะจากระดับข้างบนลงไปที่ ส่องถนน เนี่ยค่ะ สามสิบสี่ไร่นะคะ ค่ะ ต่อนะคะค่ะนี่ก็คือทางจากถนนขึ้นมานะคะ ขึ้นมาที่แปลงนี้นะคะเนี่ยค่ะ จะเข้ายาวลึกลงไปสามสิบสี่ไร่นะคะเสน่ห์ของที่นี่ก็คือว่า เราจะเห็นภูเขาเห็นไหมคะ เห็นภูเขาภูทับเบิกค่ะจะมีหมอก เห็นภูเขา มีทะเลหมอก ค่ะเนี่ยค่ะเสน่ห์ของเขา คือตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ จะมีทะเลหมอก เนี่ยค่ะ อ่า อันนี้ก็คือเป็นที่แปลงของเราที่สามสิบสี่ไร่เนี่ยนะคะ ค่ะก็ยาวลึกลงไปข้างในก็จะมีไม้ไม้พยุง มีไม้พยุงจุดนี้ก็คือ จะเป็นจุด จากจากที่แปลงนี้ไปทางขึ้นภูทับเบิกก็ประมาณสองร้อยเมตรจะถึงทางขึ้นเซเว่นนะคะ จุดนี้ก็คือสามารถจะไป เอ่อขึ้นเขาค้อก็ได้ไปพิษณุโลกก็ได้ จะไปทางอีสานก็ได้ ค่ะ ค่ะที่ก็ยาวไปค่ะที่เราจะอยู่ซ้ายมือ ค่ะอันนี้ก็คือหลัก เราจะกันที่ไว้สำหรับทางเลยนะคะนี่ค่ะ จะมีเสาหลักแล้วก็เป็นทาง นี่ค่ะที่เราจะสูงให้มีต้นสักจะเห็นแนวเลย เห็นแนวต้นสักเนี่ยจะสูง ที่เราสูงกว่าถนนค่ะสวยค่ะที่สวย นี่นะคะ ข้างในก็จะมีไม้พยุงมีไม้สักมีต้นไม้ประดู่ ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ จะมีไม้พยุงเห็นไหมคะไม้พยุงจะสูง ค่ะเป็นป่าไม้พยุงเลย ค่ะ ป่าสักต้นสักนี่คือต้นใหญ่เราตัดออกไปแล้วไงคะ แล้วก็ตัดขายไปนะคะแล้วก็ อันนี้คือมันโป่งขึ้นมาใหม่ ค่ะ เนี่ยค่ะที่เราจะยาวไปนี่อันนี้เลี้ยวเข้ามานะคะอีกล็อกหนึ่งค่ะ ล็อกเดียวกันแปลงเดียวกันเนี่ยค่ะแต่ว่ามีถนน จะมีไม้พยุงเห็นไหมคะ แปลงพวกแปลงไม้พยุง เนี่ยค่ะ นี่ค่ะนี่คือ ไม้พยุงนะคะนี่ค่ะ เป็นป่าอะไรก็มีต้นสักด้วย ค่ะ ไม้พยุงค่ะ แต่ เสน่ห์เขาคือจะเห็นภูเขา เห็นทะเลหมอก ค่ะ